การเป็นครูมีความรับผิดชอบหลายอย่าง เพราะนอกจากการศึกษาแล้วยังต้องเตรียมเด็กไปสู่อนาคต พวกเราในฐานะครูจะต้องให้ความรู้ บ่มเพาะ ให้ความรักและเคารพกับเด็กของเรา เพื่อให้เขาเชื่อมั่นในตัวเอง และเป็นคนที่ดีเท่าที่เขาจะเป็นได้ พระราชดำรัส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ และรับรางวัลเกียรติยศ เนื่องในงานวันครู ปีพุทธศักราช 2565 ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสุภาวิณี เพ็ชรไพฑูรย์ เกิดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2535 ปัจจุบันอายุ 29 ปี ดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านโคกลอย ตำบลโคกสว่าง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2559 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช 2564 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติด้านการทำงาน ปีพุทธศักราช 2560 บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านโคกลอย ตำบลโคกสว่าง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ต่อมาปีพุทธศักราช 2562 จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านโคกลอย ตำบลโคกสว่าง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 รวมอายุราชการ 4 ปี 4 เดือน ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม การคัดเลือกนวัตกรรมการปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ระดับจังหวัด ภายใต้โครงการ IFTE Innovation for Thai Education ซึ่งจัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 2. ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้ ระดับภาค 13 นครชัยบุรินทร์ ภายใต้โครงการ IFTE Innovation for Thai Education ซึ่งจัดโดยสำนักงานศึกษาธิการภาค 13 เมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2564 3. ได้เข้าร่วมคณะวิจัย เพื่อจัดทำนโยบายการจัดการเรียนรู้วิถีใหม่ เรื่อง การจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ครูสุภาวิณี เพชรไพฑูรย์ มีการแสดงออกที่ดี ทั้งทางอารมณ์ กริยามารยาท มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน และมีการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ทั้งต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ผู้เรียน และบุคคลอื่นทั่วไป ครูสุภาวิณี เพชรไพฑูรย์ ได้ประพฤติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติทางราชการ รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ และกระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี อีกทั้งยังให้ความร่วมมือกับชุมชน และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น ครูสุภาวิณี เพชรไพฑูรย์ เป็นผู้มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน โดยได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ และได้เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ อีกทั้งยังได้ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแบบอย่าง เป็นแนวทางที่ดีทั้งต่อลูกศิษย์และบุคคลอื่นทั่วไป ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน ครูสุภาวิณี เพชรไพฑูรย์ได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยได้สร้างและพัฒนาหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ มีการประเมินหลักสูตร และตัวชี้วัดของทุกสาระการเรียนรู้ เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด โครงสร้างรายวิชา และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาภาษาอังกฤษ โดยใช้เทคนิคในการจัดการเรียนรู้ มีกิจกรรมที่สอดคล้อง เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา มีการจัดทำข้อสอบรายวิชาภาษาอังกฤษ เพื่อการวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน อย่างเที่ยงตรง เหมาะสม และตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ อีกทั้งครูสุภาวิณียังได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อวิเคราะห์ แก้ปัญหา และพัฒนารูปแบบการสอนให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ครูสุภาวิณี เพชรไพฑูรย์ได้บริหารจัดการชั้นเรียน โดยได้สำรวจความเห็นของนักเรียนในการจัดการชั้นเรียน เพื่อสร้างกฎ ระเบียบ และวิธีปฏิบัติในรายวิชาที่ได้รับผิดชอบ และในระดับชั้นที่ได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้น ได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่ดี มีการจัดทำเอกสารประจำชั้นเรียน บันทึกการให้คำปรึกษาต่างๆ ทั้งด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิตของผู้เรียน มีการสร้างแบบวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน SDQ และมีการเยี่ยมบ้านของนักเรียนในทุกปีการศึกษา อีกทั้งยังมีการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และส่งเสริมผู้เรียนในด้านต่างๆ อีกด้วย ด้านที่ 3 ด้านผลการจัดการเรียนรู้ จากการปฏิบัติหน้าที่ของครูสุภาวิณี เพชรไพฑูรย์ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงกว่าประกาศค่าเป้าหมายของสถานศึกษา และผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีความเคารพในสิทธิ หน้าที่ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น อีกทั้งยังมีสุขภาพจิต สุขภาพกาย และสุขานิสัยที่ดีอีกด้วย ตัวอย่างผลงานนักเรียนจากการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019
Hello Teacher Jan. My name is พิมพรวิภพัฒน์ I am in มัธยม three
My name is นันทิยาศรีสัง I am in มัธยม three
At โรงเรียนบ้านโคกลอย School. Today I will present
verb วิบเว็บเว็บ
ร้องไห้
tear ทอทอนฉีกขาด Sing sang sung ร้องเพลง
หน้าสุดท้ายของปฏิทิน ปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปี เรื่องความรักไม่ค่อยจะดี เดือนธันวามันหนาวทุกที
Put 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 วาง
งักงักมัน
Write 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 จุดไฟ Write wrote written เขียน
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
Read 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 อ่าน
มาเรียนไม่ได้มาเล่น พี่มาเต้นงัดถังงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัด
สปริงสเปงสปัง โดดอย่างเร็วหรือเด้ง
สติงสตังสตัง ต่อยหรือแทง
Sleep slept slept นอนหลับ
Hello Teacher Jan. My name is ปกรณ์ชัยชนะ
My name is วชิรพงษ์พงษ์นอนิน
I am มัธยม three at บ้านโคกลอย School. Today I will present verb See saw seen
เห็น
Run ran run วิ่ง Lie wrote written Slide slid slid เลื่อนไป Sit sat sat นั่ง Sell sold sold ขาย Sing sang sung ร้องเพลง บายเบิ่งคิงเจ้าของใน
ทบทวนยังต่อยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักฮุกขี่
Weep wept wept ร้องไห้ Spring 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 แตกแยก ทอ ทอน ฉีกขาด
Thank you, Teacher Jan. Bye bye.
Hello, Teacher Jan. My name is Lala Krisuwan. I am in Mathayom 3. I am studying at Bangkok Light School. Yeah. Today I will to present vocabulary.
ที่สามหมายความมีนวินอย่านมจมซิงสติ้งเหม็นเห็นซีฟรีค่าธรรมเนียมเสียมโฮโฟค่าศึกลึกดีฟคิดเก็บรักษาตัณหาลัสจัสเพียงแต่กาแกร่สแลกแฟลกธงยังคงสตีลซิลขอบธรณีข้าวสาลีวีทฮีทความร้อนแต่ก่อนอโก
4C แผนที่ map nap งีบหลับ นับเขา เมาเนินเขา เช็ดหมากรุก ปลุก wake quake สั่นไหว ที่ไหน where แถที่นั่น ราวกั้นบาร์คารถยนต์ มวลชน mass pass ผ่าน อ่าน read beat ลูกปัด ตัด cut ชัดปิด ชีวิต life. Thank you, teacher. Bye bye.
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินและให้คำแนะนำด้วยความเป็นกัลยาณมิตร คุณครูสุภาวิณี เพ็ชรไพฑูรย์ขอน้อมรับทุกข้อคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณค่ะ